ตอนนี้ผมคิดว่ามีแค่ไม่กี่อย่างเท่านั้นแหละที่สนุกและน่าตื่นเต้นกว่าการพยายามไขสิ่งที่อธิบายไม่ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมได้รวบรวมปริศนาลึกลับที่สุดที่ยังไม่ได้คำตอบมาฝาก ลุยกันเลย ก็นะ น้อยคนนักที่จะพูดได้ว่า พวกเขาได้ปีนขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของโลกแล้ว แต่การบอกว่าพวกเขาเป็นคนแรกที่ไปถึงมันเป็นเรื่องที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ยอดเขาเอเวอเรสต์เป็นจุดที่สูงที่สุดในโลก โดยมีความสูงถึง แปดพันแปดร้อยสามสิบเก้า เมตร ภูเขานี้ยังเป็นที่ทราบกันดีว่าโหดร้ายสำหรับผู้ที่พยายามปีนขึ้นไป โดยมีลมแรงถึง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง และอุณหภูมิต่ำกว่าลบสามสิบ องศาเซลเซียส มันเป็นเรื่องยากที่จะปีนขึ้นไปแม้ว่าจะมีเทคโนโลยีใหม่ๆในปัจจุบันก็ตาม แต่ลองนึกภาพว่าเมื่อ เจ็ดสิบ หรือ ร้อย ปีที่แล้ว มนุษย์คู่แรกที่ปรากฏในหนังสือประวัติศาสตร์การพิชิตยอดเขาเอเวอเรสต์คือ เซอร์เอ็ดมันด์ ฮิลลารี ชาวอังกฤษ และ Tenzing Norgay เซอร์ปาชาวเนปาล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม อย่างไรก็ตาม มีเรื่องเล่าของอีกทีมที่สามารถไปถึงได้ก่อนหน้านั้น สามสิบ ปี ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ ยอดเขาเอเวอเรสต์ถูกปกคลุมไปด้วยหมอกและเมฆเกือบทั้งวัน แต่ช่วงพักกลางวัน ท้องฟ้าแจ่มใส จอร์จ มาลอรีและแอนดรูว์ เออร์ไวน์อยู่บนเนินของภูเขาในวันนั้น โดยพยายามไปที่ยอดเขา เออร์ไวน์อายุเพียง ยี่สิบสอง ปีและเป็นนักปีนเขาที่ไม่มีประสบการณ์ แต่เขาก็เข้าร่วมกับมาลอรีซึ่งเป็นหนึ่งในนักปีนเขาที่ดีที่สุด คุณอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อของมาลอรีมาก่อน แต่บางทีคุณอาจจะรู้จักคำพูดที่โด่งดังของเขา เมื่อถูกถามว่าทำไมเขาถึงอยากปีนเขาเอเวอเรสต์ เขาตอบง่ายๆว่า เพราะมันมีให้ปีน นี่เป็นความพยายามครั้งที่สองของมาลอรีที่จะไปถึงยอดเขา ทั้งคู่เตรียมตัวมาอย่างดีและมีอุปกรณ์ปีนเขาที่ทันสมัย ถึงแม้ว่าความล้ำสมัยย้อนกลับไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ จะค่อนข้างล้าสมัยตามมาตรฐานของเราก็ตาม แต่มีบางอย่างเกิดขึ้นในช่วงสุดท้ายของการขึ้นสู่ยอดเขาของทั้งคู่ และพวกเขาก็ไม่เคยได้กลับไปที่เบสแคมป์อีกเลย นี่จึงยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชุมชนนักปีนเขาจนถึงปัจจุบัน มาลอรี่และเออร์ไวน์ไปถึงยอดเขาเอเวอเรสต์ไหม พวกเขาเป็นคนแรกที่พิชิตภูเขาที่สูงที่สุดในโลกหรือเปล่า ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ทีมปีนเขาออกเดินทางตามรอยมาลอรี่และเออร์ไวน์ โดยหวังว่าจะได้รู้ว่าพวกเขาไปถึงยอดเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสี่ หรือไม่ ทีมกลับมาพร้อมกับข่าวที่น่าตื่นเต้น พวกเขาพบตัวจอชมาลอรี่ ซึ่งร่างยังดีอยู่ภายใต้หิมะหนาหลายนิ้ว การค้นพบนี้ฉายแสงใหม่ให้กับปริศนานี้ ขาของมาลอรี่หัก บ่งบอกว่าเขาอาจจะตกเขาระหว่างพยายามพิชิตยอดเขา แต่นักปีนยังคงสงสัยว่าอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นระหว่างทางลงจากยอดเขาเอเวอเรสต์ หรือเกิดขึ้นในขณะที่ทั้งคู่กำลังปีนขึ้นไป คณะสำรวจได้ค้นพบหลักฐานบางอย่างที่บ่งชี้ว่ามาลอรี่อาจจะขึ้นไปถึงจุดสูงสุดของโลกได้ เป็นที่ทราบกันดีว่ามาโลรี่เก็บภาพภรรยาของเขาไว้กับตัวตลอดการเดินทาง เขาอยากจะวางมันไว้บนยอดเขาเอเวอเรสต์ ถ้าเขาไปถึงยอดเขาได้ และในขณะที่สมาชิกในทีมสังเกตเห็นมีดพก เครื่องวัดความสูง และบันทึกที่เขียนด้วยลายมือหลายฉบับ มันกลับไม่มีรูปภาพนั้น แน่นอนว่าสิ่งนี้ไม่ได้พิสูจน์อะไรเลย แต่อาจจะบ่งบอกว่าชายคนนั้นถึงจุดสูงสุดและวางรูปภรรยาไว้ที่นั่น หรือภาพอาจจะหล่นออกจากกระเป๋าของเขา สำหรับตอนนี้ เรื่องนี้ยังคงเป็นปริศนา ทีนี้คุณเคยได้ยินชื่อสตีฟ ฟอร์เซตไหม ผู้ชายคนแรกที่เดินทางรอบโลกครั้งแรกในบอลลูนอากาศร้อนไง ฟอร์เซตกลายเป็นนักบินระดับตำนาน เป็นที่นับหน้าถือตา และสร้างสถิติใหม่ นั่นเป็นสาเหตุที่การหายตัวไปของเขาทำให้เกิดคำถามมากมายที่ไม่ได้รับคำตอบ เมื่อวันที่ สาม กันยายน ปี สองพันเจ็ด ฟอร์เซตอยู่ที่เทือกเขาเซียร่าเนวาดา เขาตัดสินใจนำเครื่องบินเครื่องยนต์เดียวออกไปขับเล่น มันเป็นการบินในวันธรรมดาสบายๆในเครื่องบินซูเปอร์ดิคาทลอนของเขา อย่างไรก็ตาม หลายชั่วโมงผ่านไปฟอร์เซตก็ไม่กลับมา ทีมค้นหาและกู้ภัยออกเดินทางไปบนภูเขาเพื่อพยายามหาเขาให้เจอ แต่พวกเขากลับมามือเปล่า มีการเชื่อว่าฟอร์เซตหายไป การค้นหาเขาดำเนินไปหลายเดือนแต่ไม่พบอะไรเลย หนึ่งปีต่อมา นักปีนเขาคนหนึ่งกำลังสำรวจภูเขาสูงชันของทะเลสาบแมมมอธในแคลิฟอร์เนีย เขาพบบัตรประจำตัวประชาชนแล้วรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ท้องถิ่น หลังจากการค้นหาอย่างละเอียด ตำรวจพบเศษซากบางอย่าง และระบุว่าเป็นเศษซากเครื่องบินสองที่นั่งของสตีฟ ฟอร์เซต ข้อมูลนี้ทำให้ชุมชนการบินตื่นตัว และสงสัยว่าเหตุร้ายประเภทใดที่สามารถฆ่าชีวิตนักบินมากประสบการณ์ที่สุดคนหนึ่งของโลกได้ เท่าที่พวกเขารู้ เส้นทางที่ฟอร์เซตใช้นั้นเป็นเส้นทางที่ง่าย ซึ่งทำให้พวกเขางุนงงมากยิ่งขึ้น มีการคาดเดาถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ นักวิจัยสร้างสภาพการบินขึ้นมาใหม่บนเส้นทางของฟอร์เซต วันนั้นทัศนวิสัยปกติ แต่ลมที่พัดลงมาอาจจะทำให้นักบินสับสน ทำให้เขาสูญเสียการควบคุมเครื่องบิน แต่ถึงกระนั้น มันเพียงพอที่จะทำให้นักบินที่ทำลายสถิติได้ถึงขั้นจบชีวิตเทียวหรอ ความลึกลับต่อไปของเราอยู่ในอ่าวเม็กซิโก ทางเหนือของคาบสมุทรยูคาทาน พื้นที่นี้เป็นที่ตั้งของสิ่งที่เป็นที่รู้จักกันในปัจจุบันว่า หมู่เกาะที่หายไปของเม็กซิโก เบอร์เมย่าเป็นที่รู้จักกันว่าเป็นเกาะเล็กๆที่ไม่มีคนอาศัยอยู่ มันปรากฏในแผนที่หลายฉบับในศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด และเป็นจุดยอดนิยมสำหรับนักสำรวจชาวสเปน ตำแหน่งของมันจะแตกต่างกันเล็กน้อยในแต่ละแผนที่ และบางครั้ง ชื่อของมันก็เขียนว่าเวอร์เมย่า แต่ที่แน่ๆมันอยู่ในแผนที่ แต่แล้วจู่ๆเกาะก็ไม่แสดงบนแผนที่โดยสิ้นเชิง มันมีอยู่ครั้งสุดท้ายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด จากนั้นก็ ฟึบ สถานการณ์นี้ทำให้เกิดคำถามมากมาย เกาะจมหายไปหรือเปล่า หรือถูกทำลาย หรือผู้คนมองหามันผิดที่ การเดินทางอย่างเป็นทางการสามครั้งเกิดขึ้นในปี สองพันเก้า เพื่อค้นหาเกาะดังกล่าว พวกเขาใช้เทคโนโลยีระดับสูงสำรวจมหาสมุทรและก้นทะเล ถึงกระนั้นเบอร์เมย่าก็ไม่ถูกพบที่ไหนเลย มันอดไม่ได้ที่จะสงสัยว่าเกาะนี้มีอยู่จริงหรือไม่ เนื่องจากเป็นที่ทราบกันดีว่าแผนที่ในศตวรรษที่ สิบหก และ สิบเจ็ด นั้น มักจะเผยแพร่ออกมาด้วยความไม่ถูกต้องเพื่อหลอกและสร้างความสับสนให้กับคู่แข่งที่ทำแผนที่และนักเดินทางที่ไม่พึงประสงค์ ตลอดทางขึ้นไปทางตอนเหนือของแคนาดา มีทะเลสาบที่น่าทึ่งที่รู้จักกันในชื่อทะเลสาบอันจิคุนิ วันหนึ่งในเดือนพฤศจิกายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ นักสำรวจชาวแคนาดาที่ชื่อโจลาเบลกำลังมองหาที่พักเพื่ออบอุ่นร่างกายและค้างคืน เขาตัดสินใจไปเยือนหมู่บ้านของชาวอินูอิตที่ตั้งอยู่บนชายฝั่งหินของทะเลสาบอันจาคุนิ เขาเคยมาเยือนบริเวณนี้มาก่อน และตามคำบอกเล่าของเขา ในบริเวณนั้นมีเต็นท์ กระท่อม และชาวบ้านที่เป็นมิตรมากมาย หลังจากมาถึงหมู่บ้าน เขาก็พบว่ามันว่างเปล่า ไม่มีคนหรือสุนัข ไม่มีแม้แต่สัญญาณของชีวิตในหมู่บ้าน ลาเบลรู้สึกสับสนและสันนิษฐานว่าทั้งหมู่บ้านซึ่งมีชายหญิงและเด็กประมาณ สามสิบ คนได้ออกไปจากที่นี่ และทิ้งกระท่อมของพวกเขาไว้ เป็นการยากที่จะจินตนาการถึงสิ่งที่ทำให้คนเหล่านี้ละทิ้งความปลอดภัยในบ้านของตนไป เพราะไม่มีสัญญาณการต่อสู้และไม่มีสัญญาณว่าเกิดอะไรขึ้นในพื้นที่ การหายตัวไปอย่างลึกลับนี้ทำให้เกิดทฤษฎีต่างๆมากมาย แต่จนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีคำอธิบายสำหรับเหตุการณ์นี้เลย โลกใต้น้ำยังไม่ได้สำรวจหลายที่และซ่อนความลึกลับมากมาย ความจริงก็คือเรารู้จักดวงจันทร์มากกว่ามหาสมุทรซะอีก บางทีสัตว์ทะเลยักษ์อาจจะอาศัยอยู่ในส่วนลึกของมหาสมุทรก็ได้ หนึ่งในนั้นอาจจะเป็นสัตว์ประหลาด ยู เอส เอส Stein ไม่มีใครรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ไหน แต่มีรายงานว่าเกิดขึ้นในน้ำลึก ลูกเรือของ ยู เอส เอส Stein กำลังเดินทางอย่างราบรื่นเมื่อพวกเขาสังเกตเห็นว่าเรือเริ่มมีปัญหาทางเทคนิค ในที่สุดระบบโซน่าก็ผิดพลาด แต่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ เมื่อเรือมาถึงที่จอด มันจอดเทียบท่าและได้รับการตรวจเช็คทันที ว่ากันว่าอะไรก็ตามที่สร้างความเสียหายนั้นตัวใหญ่มาก ตัวเรือมีรอยมากมาย ซึ่งดูราวกับว่ารอยพวกนี้ถูกทิ้งไว้โดยปุ่มดูดของหมึก รอยขูดยาวมีขนาดใหญ่กว่าสิ่งที่วิศวกรเคยเห็นมาก่อน พวกเขาเดาว่าสิ่งมีชีวิตดังกล่าวอาจจะมีความยาวถึง สี่สิบห้าจุดเจ็ด เมตร แม้ว่าการเผชิญหน้าครั้งนี้จะดูไม่น่าเชื่อ แต่ก็ยังมีสิ่งอื่นที่น่าขนลุกเช่นนี้เหมือนกัน ในปี สองพันหก ทีมวิจัยชาวญี่ปุ่นได้เริ่มสำรวจการมีอยู่ของหมึกยักษ์ ที่นั่นพวกเขาใช้เหยื่อขนาดใหญ่และแขวนไว้ให้ห้อยออกมาจากด้านล่างของเรือ การทดลองประสบความสำเร็จ หมึกขนาดใหญ่ยาว เจ็ด เมตร เข้ามาใกล้เหยื่อและถูกจับได้ จนถึงทุกวันนี้ หมึกที่ใหญ่ที่สุดที่ได้รับการบันทึกไว้นั้นมีความยาวกว่า สิบสอง เมตร แต่ใครจะรู้ล่ะว่าสิ่งมีชีวิตประเภทใดบ้าง อาศัยอยู่ในมหาสมุทรอันมืดมิดของเรา โอเค ประโยคสุดท้ายน่ากลัวพอไหม อยากได้อีกเทคหรือเปล่า โอเคแล้วเนอะ ดีมาก